สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับติมอีซูซุเช่นเคยนะครับวันนี้มี อีซูซุ MU-X ตัว Phantom นะครับผมแต่งหล่อๆกับชุดแต่งคาโต้ 21 ชิ้นมาให้ชมอีกแล้วนะครับผมจะหล่อและสวยขนาดไหนไปชมกันเลย สำหรับคันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งคาโต้ รอบคัน 21 ชิ้นนะครับผมเป็น MU-X ตัว Phantom นะครับผมสีนี้บอกเลยว่าโอ้โห ผมมองว่าสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับสีเทาตัว Phantom ตัวนี้นะครับในรุ่นนี้เนี่ยจะทำมาแค่2สีนะครับก็จะมีสีขาวมุกและก็สีเทา แบบนี้เลยนะครับผมอีก1สีนะครับก็เดี๋ยวจะพาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็สำหรับตัว Phantom นะครับผมที่แตกต่างจากตัว Ultimate นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อนะครับจะเป็นล้อสีดำนะครับผมถ้า Ultimate ก็จะเป็นล้อสีทูโทนนะครับผมในส่วนของชุดแต่งนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเนาะก็จะมีในส่วนของ ลวดลายนะครับของชุดแต่งด้านหน้าก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวหนังสือนะครับ Emperor นะครับผมติดอยู่ในส่วนของฝากระโปรงให้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมกระจังหน้าตัวนี้ก็จะมาเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเผื่อใครไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้นะครับผมในส่วนของด้านหน้าเนี่ยโดยรวมแล้วผมมองว่าค่อนข้างจะหล่อมากๆเลยทีเดียวนะครับผมค่อนข้างจะลงตัวเลยนะฮะ ในส่วนของด้านข้างที่มีตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อใส่เพิ่มเข้ามาและก็ จะเป็น ที่ครอบบันไดข้างนะครับผมอีกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ประทับตราตีตราของคาโต้มาให้ด้วยนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอก็กาบประตูด้านข้างนะครับอันนี้ก็ติดเป็น สติกเกอร์สีแดงและก็มีตัวหนังสือ MU-X นะครับผมคาโต้มาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ตัดกับสีรถและก็เข้ากับสีรถสวยงามมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับตัวนี้ เท่านั้นยังไม่พอก็มีคาดเอวไฟนะครับก็อันนี้จะเป็นตัวอักษร MU-X นะครับผมเวลาเราเบรกนะครับอันนี้จะมีไฟ นะครับเป็น สีแดงนะครับผมสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผมส่วนของด้านหลังนะครับผมเวลาที่เราติด สเกิร์ตด้านหลังตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องมีปัญหากับตัวเซ็นเซอร์นะครับผมเพราะว่าอันนี้เราเว้าเซ็นเซอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับก็ชุดแต่ง 21 ชิ้นนะครับผมดูคร่าวๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพาชมด้านในนิดนึงเผื่อว่าท่านใดยังไม่เคยเห็นด้านในของตัว Phantom นะฮะ ตัว Phantom เนี่ยด้านในเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ย บอกเลยว่าค่อนข้างจะชอบเลยนะฮะเป็นสีดำ นี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นสีดำด้านข้างก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ และก็เบาะก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับก็คือห้องโดยสารของตัว Phantom เนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าในส่วนของด้านบนนะครับก็จะเป็นสีนี้นะครับผมเหมือนกับตัว Ultimate และก็ตัว Elegant นั่นเองนะครับ ก็ตัว Phantom เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยครับผมก็ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบการแต่งรถแบบหล่อๆดุๆแบบนี้นะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับชุดแต่ง คาโต้ 21 ชิ้นนะครับผมใครทักเข้ามาสอบถามนะครับก็เดี๋ยวจะดูเป็นราคาพิเศษให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับเพื่อคลิปถัดๆไปมีรถสวยๆแต่งหล่อๆนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมก็สำหรับวันนี้ทีมอีซูซุขอบคุณครับผม